โปรตีนกับการลดน้ำหนักนะคะ ก่อนไปฟังนะคะ ฝากกดไลค์กดหัวใจนะคะ แล้วกดติดตามนะคะ แล้วถ้าข้อมูลแดงเอ้ยข้อมูลดีนะคะฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะนะก็โปรตีนกับการลดน้ำหนักมาดูกันค่ะข้อแรกค่ะโปรตีนค่ะจะช่วยเรื่องของการในการเผาผลาญนอกจากเผาผลาญค่ะก็ยังจะช่วยในการเรื่องของ burn ไขมันด้วยนะคะ สองนะคะโปรตีนค่ะจะทำให้เราอิ่มอยู่ท้องนานมากขึ้นนะคะถ้ามื้อไหนนะที่เรามีการเติมโปรตีนเพิ่มไปจากในอาหารปกตินะจากที่เมื่อก่อนเราเคยทานจะลองสังเกตได้เลยว่ามื้อนั้นเราจะอิ่มแล้วก็อยู่ได้ยาวถึงมื้อถัดไปนะคะแล้วก็โปรตีนนะคะก็จะช่วยควบคุมดูแลพวกฮอร์โมนหิวฮอร์โมนอิ่มให้ทำงานดีขึ้นนะคะเราก็จะลดความอยากหรือการอยากกินจุบจิบระหว่างวันไปด้วยนะคะ สามนะคะช่วยในการสร้างกล้ามเนื้อนะคะเพราะว่าเวลาที่เราลดน้ำหนักนะคะถ้าเราลดแล้วกล้ามเนื้อเราหายไปหมดเลยนะระบบเผาผลาญเราก็จะเสียไปด้วยนะคะ สี่นะคะช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะอันนี้น่าจะเคยได้ยินตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมคะไว้ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอและยิ่งถ้าเราไปออกกำลังกายนะคะกล้ามเนื้อเราออกเพื่อให้กล้ามเนื้อเราฉีกเพื่อสร้างกล้ามเนื้อใหม่ถูกไหมคะถ้าเรากินโปรตีนเสริมเข้าไปเราก็จะมีวัตถุดิบเพื่อมาสร้างกล้ามเนื้อใหม่ของเราค่ะส่วนเพื่อนๆคนไหนนะที่อยากจะแบบปรึกษาเรื่องการทานหรือว่าอยากรู้ข้อมูลของการลดน้ำหนักค่ะสามารถทักไลน์ที่หน้าเพจมาได้เลยนะคะ